เอาไอ้นี่มาแล้วกันไอ้นี่มา แล้วก็ เคลี้ยงอือหือเรียบร้อยโอ้โห ตรงหน้าเลย ตรงหน้าเลย กลับมา hard mode อีกแล้ว กลับมา hard mode อีกแล้ว เออ โอเคมาอีกที เดี๋ยวกันนะพวกนั้นน่าจะฟาดเอาฟาดเอาได้เดี๋ยวกัน น้องหุ่นเราต้องช่วยน้องหุ่นครับ น้องหุ่นเขาจะยิงใช่นั่นแหละ แล้วเราก็เดี๋ยวกัน เอาเป็นอันนี้แล้วก็โอเค ปั๊บอุ้ยอ้าว อยู่ดีๆก็โดนลูกหลงเฉย ฮ่าพอ พอไม่มี medkit แล้วมันแบบลำบากลำบาก โดนหั่นไปกับไฟฟ้าเยอะเลยครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเพราะเราก็ไม่ได้อัพไว้ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรให้ใช้แล้วนะ อ่านี้เก็บได้ นี่ล่ะไม่มี มีพี่มีจะพี่พอจะมีอ่านี้กินได้โอเคขอบคุณ หมดยังฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอเคโอเค งั้นก็ไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่ง เอ้ยโอ้โหเพียบเพียบเพียบอืม โอ้ย มันลุมมันลุมมันลุมเฉยมันลุมเฉย ปั๊บไปหนึ่งครับแล้วก็แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ปั๊บ เปรี้ยงเรียบร้อยฟาดฟาดเอ้ยอือหืออือหือค่อยๆขอฟื้นก่อนขอฟื้นก่อนขอฟื้นก่อน อือหือมันเด้งเด้งมาอย่างนี้โอ้ ลีลาโอ้โห เลือดก็ไม่มีครับ เลือดก็ไม่มี เอาใหม่ ถ้างั้นก็คงไม่ต้อง คงไม่ต้องประหยัดกระสุนกันแล้วล่ะอย่างนี้ คงไม่ต้องประหยัดกระสุนกันละ ก่อนอื่นก็เข้าไปปุ๊บแล้วก็ไมแจ็คแล้วกันไมแจ็คน่าจะคุ้มกว่าครับให้เทอร์มอลมันยิง ปุ๊บจัดไปเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละ นายก่อนเลยนายก่อนเลยเออ นายด้วย นายด้วยโอ้โหไปแล้วมันหนีมันหนีมันหนี ค่อยๆนี่แล้วกันฮะอุ้ยโอ้โหกระสุนหมดเฉย กระสุนหมดเฉยกลับมา hard mode อีกแล้วครับ เอาใหม่ โอเค ค่อยๆค่อยๆ นี่กระสุนเรามีอยู่เหลือเฟือแต่ shotgun shotgun เหลือห้านัด เดี๋ยวกันนะ เอาไทอ่าเรามี recycle charge นี่หว่า เพราะงั้นเอานี่ไป เอานี่ไปปึ๊บ จากนั้น จากนั้นเอา recycle charge มา เตรียมไว้ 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 โอเค เข้ามายัง เข้ามายัง โอ้กลิ้ง กลิ้งสัก โอ้โห เขา เขาไม่ เขาไม่นี่ว่ะ เขาไม่นี่ว่ะ เรียบโดนไหมดูเรียบร้อย หายไปหมด หายไปหมดที่ไหนเราเดี๋ยวกัน เปี้ยง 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 ปั๊บ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห นาย ไม่เลวเลยดิ ไม่เลวเลย อืมเรียบร้อย แล้วก็ ค่อยๆ ค่อยๆ ออกมา นายออกมา หมดยัง ไปไหน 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 มันยังไม่ตายหรอก นัดเดียวจะตายได้ยังไง นัดเดียวจะตายได้ยังไง ใช่ไหม เดี๋ยวกัน ไปไหนวะ หายไปไหน ออกมา อยู่ อยู่นู่น อยู่ฝั่งนู้น โอเค เผยไต่แล้วครับ มันเผยไต่แล้ว โอ้มึงขึ้นไปข้างบนเลยนะ วาร์ปขึ้นไปข้างบนเลยนะ ต้องกลัวกันขนาดไหนฮะ ต้องกลัวกันขนาดไหน โอ้มาไกลนะ มาไกลนะ นายน่ะฮะ ไม้น่ะ นายน่ะ เออ อือหือ มันเคืองนะรู้ไหมโอ้โห มาเหยียบย่ำศพกันอีก มาเหยียบย่ำศพกันอีก มันจะอภัยให้เดินได้ยังไง อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนปลาไทฟูนรัวไปแล้วมันก็ นั่นแหละ ไม่ติดกับดัก หรือเพราะเรา หรือเพราะเราไอ้นี่ไปวะ โอเคปาไปก่อน อย่าให้มันเห็นแล้วกัน อย่าให้มันเห็น มามายัง มากันยัง น่าจะ น่าจะมากันแล้ว โอเคนะ ไปแล้วว่ะ ไปแล้ว ปั๊บ ปาไป กลางวง เรียบร้อย โอ้โห ยังไง โอ้โห คุ้ม อันนี้คุ้มบอกเลย อันนี้คุ้มบอกเลย เปรี้ยงหนึ่ง โอเค อีกหนึ่ง หมดยัง หมดยัง หา หมดแล้วครับ หาย อันนี้คุ้มจริง อันนี้ฉลาด อันนี้ฉลาด คุ้มจริง หมดนะ หมดแล้วแหละ โอเค เรียบร้อย save ก่อนเลย save ก่อน คลิก save ก่อนเลย แล้วก็ไปฝั่งนู้น อันนี้ซ่อมยังวะ อันนี้ยังไม่ซ่อม อ่า ต้องใช้ part สี่อัน ดูก่อนว่าเราย่อยอะไรได้บ้าง อันนี้ย่อยได้ปะ split split เป็นอะไรวะ ไม่ได้ อ่า ต้องย่อยจากอันนี้แล้วกัน โอเค dismantle ปั๊บ เรียบร้อย ได้ spare part มาอัน ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย อ่า กระสุน อันนี้ได้ไหม นี่ก็ไม่น่าได้ จะไปหาจากไหนวะ บอกทีจะไปหาจากไหน อยากซ่อม อ่า ถ้างั้น เอ้ย เปิดได้นี่หว่า เอ้ย สุดยอด อือหือ ทรงพลัง ดีนะที่อัพไว้ อะไรอีก อะไรอีก อะไร เสียงอะไร อ๋อ เฮ้ย อะไร เสียงอะไร นายขี้แกล้งเหรอ นายขี้แกล้งเหรอ อุ้ย โอ้โห ปลาใหญ่เลย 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 โอ้โห เดี๋ยวก่อน นายหยุด นายหยุด หยุดสักที โอ้โห นัดเดียวอย่างแรงเลยครับ นัดเดียว นัดเดียวอย่างแรงเลย เรียบร้อย นายขี้แกล้งนะฮะ เดี๋ยวกันนะ อันนี้ไม่มีอะไร ที่เหลือก็ต้อง ยังมีอีกเหรอ เพลงยังไม่ดับเลยครับ ยังมีอีกเหรอ เออ มาทำให้วังเวงเฉย มาทำให้วังเวงเฉย อันนี้เดี๋ยวกันนะ เข้าไปได้ป่าวะ น่าจะเข้าไปได้นะ แต่ไว้ก่อน ไว้ก่อน ไปขึ้นมานี่ก่อน แล้วก็ใส่ของ ได้อะไรมาก็ใส่เข้าไป ปั๊บ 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 เรียบร้อย ปั๊บ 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 โอเค เอา medkit มาก่อน เฮ้ย Neuromod ก็ได้วะ Neuromod ก็ได้เหรอวะ แต่ว่า เอาตัวรอดก่อนครับ เอาตัวรอดก่อน โอเค เข้ามา กิน เรียบร้อย อีกอันหนึ่งได้ไหม อีกอันหนึ่งได้ โอเค เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เอามาก่อน เอามาก่อน โอเค แล้วก็ Neuromod ไม่ได้แล้ว อันนี้ craft เผื่อไว้อีกหน่อยแล้วกัน อีกอันหนึ่ง โอเค เท่านี้ก็ปลอดภัยสักที แล้วก็ที่เหลือ ดาบหน้าแล้วกัน ที่เหลือเป็นดาบหน้าครับ โอเค เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ นี้ communication device อะไร อะไรอีก นายขี้แกล้ง อ๋อ ยังเหลืออีกตัว ใช่ไหม ไม่ใช่ นายขี้แกล้งอยู่ไหนวะ นายขี้แกล้งอยู่ไหน นายเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าทำให้วังเวง อย่าทำให้วังเวง หายเฉย เหลือแต่ turret ครับ เหลือแต่ turret ทั้งนั้นทั้งนั้น อยู่ในนี้เปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไม่มีอะไร ไปไหน อย่าทำให้วังเวง ไม่ชอบ ไม่ชอบ ขนลุกแล้วเนี่ย ขน เอ้ย อยู่นี่ โอเค อยู่นี่ว่ะ อยู่นี่ว่ะ เรียบร้อย ยังไง เดี๋ยวก่อน ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อยครับ โอเค ขอบคุณ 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 เดี๋ยวกันนะ เขาเข้ามาได้ไงวะ เพลงยังไม่จบเลย ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ จบได้แล้ว ไปกันได้แล้ว มาทำอะไรกันเยอะแยะ เอามาแล้วเปิดนี่มากัน เปิดนี่มากัน เปิดนี่มา ปั๊บ โอเค ไปนู่น อ่า อันนี้ไม่มีอะไร อ้าว อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็ อยู่ดีๆ เขาก็หา หาเรื่อง หาเรื่อง หาเรื่องเฉย แล้วก็ โอเค เขาระเบิด เรียบร้อยนะ ได้ spare part มาหนึ่ง โอเค นี้มี Weapon Kit Fabrication Plan โอเค เอาไว้ craft ที่อัปเกรดอาวุธ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ไม่มี นี่คือ medkit สุดยอด ไซไฮโป ออกมา หมดยัง Neuromod สุดยอด ไทฟูรัว โอ้โห ถ้าไม่ได้อัพไอ อ่าอะไรนะความทรงพลังนี่คือไม่ได้นะเนี่ย พลาดหมดเลยเนี่ยเออดีนะที่กลับมา แล้วฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นคือมีอะไรไหม อุดไว้โอเคอุดไว้ปุ๊บ อันนี้คือโอเคมี spare part ให้ใช้อยู่ แสดงว่าซ่อมได้เอ๊ะแต่เราไม่ต้องซ่อมแล้วนี่ แล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือ อ่า control panel อันนี้เปิดได้แต่ว่าเราคงไม่ต้องใช้แล้วครับเราแหกประตูมาแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นข้างนอกนู้น ครับใช่ไหม เหลืออะไรอีกวะ control device เรา เรียบร้อยแล้วเหรอ ก็ไม่นี่เหลืออันเนี้ยใช่ไหม ต้องใช้ repair level สาม ต้องใช้ repair level สาม อ่า security firearm stealth repair level สามต้องใช้แปดอันขาดอีกสี่อันนะครับ เออแต่ว่าเราจะเอาต้านไฟฟ้ามาก็ ควรอัพไว้นะผมว่าคือเราอาจจะต้องเจอไอ้พวก พวกอะไรอะ Techno part อะไรเงี้ยคือเป็นจุดอ่อนผมเลยนะเจอแต่ละทีคือสุดจริงอะ แบบทุ่มของนั่งแทบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มันมีพลังไฟกับพลังไฟฟ้าเอาเป็นว่าต้องสักหน่อยวะ ต้องมันถึงเวลาละมันถึงเวลาที่เราจะต้องโต้กลับแล้วครับ ป่ะเหมือนจะ stun คนได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันบอก stun อ๋อ stun พวกหุ่นยนต์โอเค แล้วก็ stun พวกคนได้ด้วย โอเคเดี๋ยวก็รู้กันเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวกันนะ อ่าอยู่นี่ใช่ไหมไม่ใช่นี่นี่อันนี้โอเคเตรียมไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้ใช้ ออกอวกาศนี่คงต้องใช้ไซไฮโปเยอะกว่า เออแบบที่เติม mana อย่างเงี้ยเพราะเราจะต้องแบบสาด skill รัวๆเลยครับ หวังพึ่งปืนแทบไม่ได้ผมว่า โอเคมาลองกัน ตอนนี้คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปอ่าหา อะไรนะ อ่า Coral Node ไปดูให้มันแน่ชัดเลยว่ามันคืออะไรแน่ โทษนะครับ <laughs> พาร์ทนี้อาจจะนานหน่อยผมแบบมัวแต่ตัดสินใจเลยไม่รู้ อันนั้นของไซโคลโทนิก อ่าโอเคเข้าไม่ได้ อันนั้นก็เข้าไม่ได้โอเคมานี่ ตอนนี้เราก็มีมีของค่อนข้างพร้อมแล้วนะ medkit มีอยู่สองอันโอเค เดี๋ยวกันก่อนอื่นเราใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเขา โอเคขึ้นมานี่เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกัน ตั้งลำตั้งลำโอเคปุ๊บ ปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นมานี่ จะมีหุ่นสองตัวกับ Techno part ถูกไหม อือหือไม่ใช่นี่มันวีเวอร์ ได้ป่าวะ อืมได้ป่ะโดนป่ะไม่โดนเหรอ งั้นนี่ล่ะ เอาเป็นโอ้โหมันมันมัน mark อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ mark เอ้ยเรียบร้อยโอเค ปั๊บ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 อือหือลอยไปนู่นลอยหนีไปแล้วครับโอ้โหมันเพียบ มันอะไรไม่รู้เพียบเลยอะไรไม่รู้เพียบเลยโอเคติดกัมมันตรังสีจนได้ ติดกัมมันตรังสีจนได้อ๋อกินก่อนอุ้ยโอ้โหเผลอใช้ทั้งสองอันเสร็จกัน โอเคช่างมันขี้เกียจ reload ขี้เกียจรี re-save มานี่ก่อนโอ้โห เพียบ เพียบบอกเลยเพียบ ผมรำคาญรำคาญในพวกอ่าไอพวกกัมมันตรังสีมากเลย แบบต้องมานั่งยิงทีละอันทีละอันอะไรเงี้ย หมดยังหมดแล้วเนาะยังนี่หว่า หมดยัง หมดเถอะหมดได้แล้ว นู่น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 ยิงยิงยิงไปยิงไป Coral Node โอเคมาเอาจัดการนี้ก่อนครับจัดการนี้ก่อน อืม อืมอืม อืมเรียบร้อยโอเค แล้วก็ได้ spare part ถูกไหมได้ spare part กับไซ hypo เติมไซก่อนเลย เติมไซก่อนเลยเดี๋ยวก่อนต้องรีบไปต้องรีบไป อยู่ข้างล่างนู่นอยู่ข้างล่างนู่นอ่ะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจรีบไปวีเวอร์พวกนี้มันมันกลัวเราอยู่แล้วมันกลัวเราอยู่แล้ว ค่อยๆไปไหนวะ อ่า mark อยู่นู่น Coral Node Coral Node สแกนก่อนอู้หู เทียบเดี๋ยวก่อนเติมก่อนเติมก่อนปึ๊บ มันคืออะไรวะเหมือนหัวใจเลยเดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวก่อนโอเคค่อยๆค่อยๆตอนนี้หนีก่อนตอนนี้หนีก่อน
Fascinating.
เออ
It's holding
หนีมานี่โอเค
the psyche of all their victims.
อือ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อน
Your hunter's on the right track.
ต้องรอดต้องรอดต้องรอดเถอะ รอดเถอะ
It's a kind of neural.
ปั๊บเรียบร้อยโอเค reconstruct มันคืออะไรเอ้ย พวกเขาโกหกเธอ อะไรวะ นั่นคือโรคเหรอมีมีอะไรงอกออกมานั่นคือโรคเหรอ โอ เคหนีก่อนตอนนี้หนีก่อนครับ
Excellent work.
ตอนนี้หนีก่อน
All that's left is integrating the data after you upload it.
ปั๊บไปนู่นไปนู่นโอเคต้องรอดต้องรอดโอ้โหเพียบ
Hard to tell from just a scan summary, but
เพียบเลย before I give you the key เรียบร้อยครับอ่าเรา
wait,
ได้ความอือหือจะรอดไหม
what is...
เนี่ย
There's some kind of
จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหตายแน่อือเรียบร้อยครับ
neural tripwire.
โอ้ ถ้าต้องมามัวนั่งยิงนี่คือ หมดกระสุนทั้งคลังแน่มันเยอะมาก เยอะจริงๆโอเคเดี๋ยว ก่อน
Excellent work. All that's left is integrating the data after you upload it.
โห เรียบร้อย กูเกิดมาตายอีกวะเนี่ยเกิดมาตายอีกวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวก่อน
Hard to tell from just a scan summary, but
ค่อยๆค่อยๆไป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 หาทางออกหาทางออกหา
wait,
ทางออก
what is...
ไปนู่นโอ้เดี๋ยว ก่อน
There's some kind of
โอ้ย
neural tripwire built into the car.
ไอ้ ไอ้เหี้ยโอ้โห อย่านะอย่าติดเป็นลูปนะขอเถอะ
Five minutes later.
ไม่มีแล้วจริงๆหรือออกนี่วะหรือออกนี่วะโอเคออกนี่น่าจะได้โอเคได้ โอเค
Get back to my office. We have to get your data uploaded now.
ออก ออกออกออก ออกออกหนีเลยครับหนีไปหนีไกลหนีอุ้ยอือหือ
Hurry.
อือหือออกออกต้องรอด ต้องรอดโอเคต้องรอด โอเคออกมานี่แล้วก็ quick save quick save ก่อนแล้วก็ขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่นได้เปล่าไม่รู้ ได้เปล่าไม่รู้ อันนี้ล็อกว่ะ อ่าฝั่งฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นล่ะ โอเคมานี่มานี่มานี่ ปึ๊บ อันนี้คือเข้าได้ใช่ไหมโอเคเข้าได้เข้าได้ โอเคขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ในที่สุดก็ในที่สุดก็ โอเคโอเคได้ได้ได้ ปึ๊บ อ้อ รอดสักทีนะ ถึงก็คอแห้งเลยครับตอนนี้แบบ โอ้ปวดเมื่อยเลย ด่านเมื่อกี้ทำเมื่อยจริง ผมแบบเกมนี้ผมแบบไม่ชอบออกอากาศเลยโคตรยาก โอ้โห medic ขอก่อนขอก่อนโอ้ขอบคุณมาก โอเค โอเค ต่อไปก็ฝั่งนู้นเดี๋ยวกันตอนนี้ผมสงสัยมากเลยว่าแบบถ้ายิงไปแล้วมันจะ
Warning,
มันจะเกิดอะไรขึ้น
dangerous level of explosive gas detected.
อุ้ยโอ้โห
Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be made.
ไม่น่า ลองของ ไม่น่าลองของ เอ้ยแต่ยืนไกลขึ้นจะรอดปะเออลองดูมันน่าจะล้างบางพวกนั้นหมดเลยนะ เออเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มาฮิวกันขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวกันมาตรงนี้แล้วก็ quick save จากนั้นก็ เปรี้ยง ไม่ได้เหรอไม่ได้วะโอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
Warning, dangerous level of explosive gas detected.
โอ้โหแล้วแล้วก็โอ้ไม่ได้
Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be made.
หายหมด ครับหายหมดจริงๆ เอาเป็นว่าค่อยๆวิ่งไปแล้วกัน ค่อยๆวิ่งไป จะแล้วเดี๋ยวกันนะ เรามีพลังไฟฟ้า
Warning, dangerous level of explosive gas detected.
เดี๋ยวกัน ไม่อยากสู้พวกนี้เลยว่ะพอใช้ปืนไม่ได้แล้ว
Please evacuate and avoid all
เนี่ยไม่อยากสู้ เลย อ่า นอเว็บอันนี้คือ ไม่รู้ว่ายิง ปาใส่ศัตรูแล้วมันจะเป็น
open flames or sparks until repairs can be made.
ไงนะ เอาเป็นว่าลองดูกันเอาเป็นว่าลองอึดไป โดนปะวะโอเคโดนโอ้โหเดี๋ยวกันป๊อปอีกทีนึง ไม่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่เอาเป็นว่าเราหนีกันก่อนดีกว่า หนีกันก่อนครับปุ๊บมานี่เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อ๋อซ่อมน้ำได้โอเคเดี๋ยวกัน
Warning, warning, dangerous level of explosive gas detected.
เอาเป็นว่าสู้ อ่ะเอาเป็นว่าสู้กัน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 
Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be made.
โอเคโอเคโอเค ทีละตัวทีละ ตัว กลับสู่สามัญครับเราแช่มันด้วยไอ้นี่แช่มันด้วยไอ้นี่แช่มันด้วยไอ้นี่ โอเคทีละตัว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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค
Warning,
จากนั้นฟาด
dangerous level of explosive gas detected.
สอง
Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be made.
สาม สี่ ห้าโอเคเดี๋ยวกันค่อยๆค่อยๆโอ้ โหมันมันมัน เดี๋ยวกันอีกทีนึง โอ้ยโอ้โหค่อยๆค่อยๆ อ่าฮิวไม่มีฮิวไม่มีอุ้ยเดี๋ยวกัน ฮิวกันฮิวกันฮิวกัน โอ้โหโอ้โหพี่ขอโทษขอโทษพี่ฮิวกัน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 อ้า ชิบหายแล้ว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 
All open flames
ค่อยๆโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันค่อยๆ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 มานี่มานี่ตามมาก่อนโอ้โหเดี๋ยวกันนายจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมอืมเรียบร้อยเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวกันเดี๋ยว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  อ่าเขานาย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 เข้ามากันโอ้โหไม่ใช่นายสิ
Dangerous level of explosive gas detected.
ไม่ใช่นายสิโอ้โห ปาโอ้โหฟาดออกไม่ได้
Please evacuate and avoid all
ด้วยโอ้โห เดี๋ยวกันค่อยๆสไลด์ออกสไลด์ออกแบบแต่ไม่ถึง โอ้โหมันดักเดี๋ยวกันไม่ได้กลัวหรอกนะไม่ได้กลัวหรอกนะ เปรี้ยง ได้ไหมโอ้โหเรียบร้อย stun ครับ stun stun ฟาดหน้าเรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยสองสามโอ้โหเดี๋ยวก่อนอยู่ข้างนอกกูยิงได้ไม่ได้กูกระสุนหมดอันนี้แล้วกันปั๊บปั๊บเรียบร้อยหนึ่ง
level of explosive gas detected.
โอ้ โอเคฮิวหน่อยนายฮิวแล้วกัน
All open flames or
เรียบร้อย โอเค เติมเติมแล้วก็เติมเติมของ หมดแล้วโอเค ค่อยๆอีกทีหนึ่งมันเหลืออีกตัวหนึ่ง stun นี่ไม่มี damage ครับ
Level of explosive gas detected.
อ่าใช้ อันนี้แล้วกันโอเค
Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be made.
พึ่งมา นาว พึ่งมา นาว ปั๊บหนึ่ง เรียบร้อยไปแล้ว นายอย่าอย่าโอ้โหมันมัน <laughs> อะไรวะเนี่ย
Warning, dangerous level of explosive gas detected.
นายเป็นอะไร นายเป็นอะไรของนาย
Please evacuate and avoid all warning,
ติดบั๊กครับผม เราช่วย นายเองช่วย
dangerous level of explosive gas detected.
นายเองเออ
Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be gas detected.
ก็ easy นะ โอเคเดี๋ยวกัน นะ มันพูด อะไรเพียบเลยเนี่ยมันพูดอะไรเพียบเลย
Please evacuate and avoid all open flames or gas detected until repairs.
เดี๋ยวกันนะ ไอ้ที่ อ่าที่ซ่อมอยู่นี่ โอเค ปั๊บ
Tank integrity restored.
เรียบร้อย น่าจะ
Hydrogen loss reduced by thirty-three percent.
ซ่อมได้แล้วป่ะ หรือยังไม่หมดวะ ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันครับดูอีกฝั่งหนึ่ง นี้มีให้ซ่อมไหม ไม่มี แล้วนี่ล่ะ นี่อุดได้ปะวะ
Tank integrity restored.
ได้ปะได้อุด ได้โอเค
Hydrogen loss reduced by sixty-six percent.
อุดได้ครับ อ่าลองอุดดูแล้วกัน ลองอุดดูอันนี้ข้างบนโอเคปั๊บ ได้โอเคโอ้โหเอาดอกใหญ่เลยนะ ดอกใหญ่เลย แล้วก็อีกอันหนึงอยู่นู่นโอเค อีกอันหนึงอยู่นี่ ปึ๊บ ปั๊บ
Tank integrity restored.
เอา ปึ๊บ
Hydrogen
โอเคเรียบร้อย
Tank integrity restored.
เรียบร้อย ครับ
Hydrogen loss reduced by ninety-nine point seven nine percent.
น่าจะ น่าจะพอแล้วนะ
Threat of explosive gas minimal.
โอเค
Normal operations may resume pending supervisor approval.
ตอนนี้ เราต้องทำอะไรกับห้องนี้ปะไม่รู้อะเอาเป็นว่า โอเค ยังไงก็ วันนี้ก็ <laughs> ลุยกันมาเยอะน่าดูนะครับสำหรับใครที่พยายามอะไรอยู่ก็สู้ๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โคตรเหนื่อยเลย โอเคไป